ได้เวลา เสริม ศรัทธาให้เรามันมีมากขึ้นเรื่อยๆศรัทธาความเชื่อ ในพระพุทธเจ้าเชื่อในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ เชื่อในการประพฤติปฏิบัติของเราท่านทั้งหลาย ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของพระที่จะมาเทศมาสอนหรือว่ามาสวดมนต์อย่างเดียว พุทธบริษัทสี่ต้องช่วยกันช่วยกันไม่ว่าอุบาสกอุบาสิกาภิกษุ สามเณรต้องช่วยกันช่วยกันสวดมนต์ช่วยกัน จรรโลงพระศาสนาให้อยู่ได้ ให้ครบ 5,000 ปีให้ตามอายุเราไม่ถึง 5,000 ปีเพราะไม่ถึงเรา 2,600 นี่ก็ยังไม่ถึงนะอาจจะจากกันไป ตามเหตุตามปัจจัยกัน เพราะคนเราเกิดมาเพื่อจากพบเพื่อพลาก แต่กลุ่มเราก็มี100กว่าคน104คนเข้ามาสวดประมาณ 10% ก็ถือว่ายังดีอยู่ถ้า มาสวดแค่1แค่ 2% นี่ก็ไม่ได้สวด ก็ตามเหตุตามปัจจัยได้แค่ 10% ก็ยังดี พอคนต่างมีภาระหน้าที่ต่างคนต่าง ไม่ค่อยสนใจกันเพราะว่าไม่ถึง ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาไม่เห็นความทุกข์ทรมานก็ไม่เห็นธรรม คนโบราณว่าไม่เห็นทุกข์เราไม่เห็นธรรม เวลาทุกข์จะเป็นจะตายก็สาวหาบุญหาบาป บุญอันไหนเป็นบุญแล้วก็ทำเพื่อให้ตัวเองหายจากโรคโศกโรคภัยอะไรบางสิ่งบางอย่างมันก็ ไม่เป็นเนื้อเดียวของพุทธธรรมะฟังพระเทศน์พระสวดมันก็ไม่ได้ทุกขเวทนามันกำเริบมันเสบสารมันทำให้จิตมันไม่รวมขนาดเราท่านทั้งหลาย ได้ฟังสมาธิได้ฟังธรรมทุกวัน เรายังไม่ที่จิตก็แวบไปแวบนั่นแวบนี้ไปเรื่อยมันก็ มันขาด ความเพียรพยายามหรือว่าขาดสติสมาธิปัญญา วิยะเนี่ยศรัทธาวิยะสติสมาธิปัญญามีฉันทะ วิริยะความจิตใจจดจ่อ จิตตะจิตใจจดจ่อวิมังสาใคร่ครวญสิ่งนั้น เพราะถ้าเราไม่ใคร่ครวญแล้วมันก็จะน้อมไปสู่เคลิบเคลิ้มถินทมิทะ ก็มามัน มาเข้ามาครอบงำเรา กามฉันทะ พยาบาท อุรัจจะกุกุจจะ แล้วก็ ลังเลสงสัย อะไร เป็นนิวรณ์ที่กางกั้นให้เราทำคุณงามไม่ได้หรือว่าทำให้เราง่วงเหงาเศร้าซึมเพราะว่าการร่างกายเนี่ยมันปวดทรมาน การง่วงงอเป็นอะไรที่ยากที่ทำได้ยากเหมือนพระอาจารย์ สมัยก่อน ไปอดนอนวัดหลวงพ่อโสร่างกายนี้แทบระเบิด เดินเดินก็เดินจงกรมไปด้วยไม่เผลอนั่งเลยถ้านั่งมันก็จะเอนเอนเอนหลับไป ไม่เผลอนั่งเดิน ถ้าจะหลับก็ยืนหลับเอายืน จับราวเชือกข้างบนที่ขึงตากผ้าไว้แล้วก็หลับ ยืนหลับได้ แต่จะให้มานั่งนี่ไม่ได้เพราะนั่งมันจะเอนมันจะนอนไปเลย เพราะมันไม่ได้ มันกล่อมอยู่เรื่อย ความขี้เกียจขี้ค้านว่านอนมามากก็สอนตัวเอง มีคำถามคำตอบมากมายในหัว ในความขี้เกียจในขี้คร้าน เลยมันกลัวไม่ได้กินข้าวเลยไม่ต้องเดินทั้งคืน ถ้ามันเผลอนั่งไม่ต้องกินข้าวเลยพอสอนมันอย่างนั้น ถ้ามันเผลอไปนั่งงีบนั่งอะไรนี่ไม่ให้กินข้าวพรุ่งนี้อดข้าวมันกลัวไม่ได้กินข้าวมันก็ต้องเดินทั้งคืนยืนก็ยืนหลับเอา ยืนก็ จับราวก็หลับไป แต่แวบเดียวแต่เรามันจะมีคำถามถามตอบเรื่อยสังขารร่างกายนี่ มันจะถามตอบถามตอบเราถ้าแก้ลำได้แก้ลำกิเลสตัณหาได้มันก็มีปิติ มีความสุขมีความเพลิดเพลินอยู่ในการประพฤติปฏิบัติของเรา ถ้าเรามีความเพลินมีปิติมีสมาธิมีปัญญา เนี่ย มีวิตกวิจารปิติสุขเอคตาอุเบกขา มีฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่นั่น วิตก ยกอะไรขึ้นมาวิจารคือพิจารณา ปิติ สุขเอคตาอุเบกขามันฌานปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานฌานสี่ นั่นนะเราจะเข้าอุเบกขาบางทีเข้าอุเบกขาแบบหลับไปเลยเคลิบเคลิ้มไปเลยมันจะเข้าภวังค์ได้เร็ว เข้าง่วงเหงาร่างกายนี้แทบจะระเบิด ครูบาอาจารย์ว่าการอดนอนเป็นการที่ทำที่ยากที่สุดแต่อดข้าวนี่อดง่าย7 วัน 15 วันก็ได้ได้พักผ่อนก็นอนหลับก็ ยังได้มีน้ำหวานน้ำอะไรก็ยังได้แต่อดนอนนี่โอ้ทรมาน มันจะเบลอคนไม่มีสติจริงๆมันจะเบลอมันจะขาดสติมันจะ มีคำถามมากมายที่มันจะแก้ลำกิเลสตัณหา 1,500 ตัณหา 108 มันมีมากกว่านั้นด้วยซ้ำเนี่ยการประพฤติปฏิบัติของพระภิกษุ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านกว่าจะ ประพฤติปฏิบัติมาได้แลกเป็นแลกตายมา สู้เป็นสู้ตายมา บางทีก็หัวขมำเข้าที่พื้นดินเลยบางทีง่วงนอนมากนั่งปัสสาวะอยู่ดีๆก็หัวขมำไม่เผลอไปนั่งเข้ากุฏิ บางทีก็นั่งถ่ายก็งีบหลับก็มีสารพัด แต่มันต้องฝึกต้องฝืนนะคนเราถ้าเราไม่ฝึกไม่ฝืน มันเอาแต่นอนอีกน้อยก็ตายนอนยาวอยู่แล้วสอนมันอย่างนั้น ถ้าตายนี่มันนอนยาวนอนไม่ต้องตื่นมาเลยนะ มันต้องสอนให้เราตอนที่เรามีกำลังครูบาอาจารย์ท่านว่า สมัย ก่อนนกมันบินข้ามทวีปเนี่ย มันบินทั้งวันทั้งคืนนะมันไม่ได้หยุดพักเลยนะบินข้ามทวีปมันหนีหนาว จากข้ามทวีปมาเลยมัน ได้สมาธินะมันบินไปเพลินบันเฮมูพวกบินมันก็บินไปด้วยบางตัวเนี่ยบินออกจากหลุดจากโลกไปเลยนั่นนะ เป็นนกโพธิสัตว์ที่ท่านได้สมาธิมากท่านก็บินออกจากโลกไปเลย หลุดไปกรอบของโลกไปเลย เอาไปตายดับหน้าในความเพียรพยายาม นั่นนะเหมือนสมัยก่อนนะทหารที่เขาฝึกกันเสรีไทยสมัยก่อน เขาแบกเป้ไว้ตลอดทั้งวันทั้งคืนไม่ยอมปลดปล่อยวางเลยนะ นี่เขาฝึกแบบทหารมีเป้อยู่นั้นนอนก็นอนกับเป้นะไม่ได้ปลดวางนะต้องอยู่กับตัวตลอดเป้นะก็ เดินทั้งคืนทั้งวันเอาไปมาขนจนได้สติได้สมาธิ นั่นนะครูบาอาจารย์ท่านปลุกระดม ให้พระภิกษุให้อุบาสกอุบาสิกาสามเณรประพฤติบัติเพราะว่าให้แรงกำลังใจ ในการประพฤติบัติต่อสู้กับอุปกิเลสนะ ต่อสู้กับนิวรณ์ห้าต่อสู้กับกามฉันทะ พยาบาทง่วงเหงาหานอนเครื่องซึมลังเลสงสัยนะ ถ้าเราไม่มีความลังเลสงสัยเราก็มีจิตตื่นตลอดตื่นในการ ที่ มีศีลสมาธิมีปัญญามีวิชามีวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เข้าสู่ ความหลุดพ้นหรือว่ารู้จักว่าเราก็กลับมาหลายภพหลายชาติแล้ว ขอให้ตื่นแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงมันจะเป็นจะตายอะไรมันก็ต้องฝืนต้องทนเอาครูบาอาจารย์เนี่ยท่านเดินตั้งแต่ทั้งคืนไม่ได้หลับ เดินทั้งคืนตั้งแต่บ้านแก่งอำเภอตรอนบ้านแก่งมาถึงวัดแพร่ธรรมรามทั้งวันทั้งคืน เดินตั้งแต่5 เที่ยงคืนมา นั่นแหละแต่ว่าเวลามาถึงวัดแพร่แล้วโอ้โหเส้นมันยึด เวลาเข้าห้องน้ำต้องพยุงเพราะเส้นมันลังดึงกันมันฝืนมากร่างกายนี่ มันอยู่สัก 3-4 วันมันก็ค่อยคลายแล้ว ร่างกายของเราทำให้มันตายก็ได้ทำให้มันทำยังไงก็ได้แต่ว่าจิตนี้สำคัญ ถ้าจิตเราชุ่มไปด้วยราคะโทสะโมหะมันก็ลงอบายอย่างเดียว แต่ถ้าเราจิตใจเรามีศีลมีสมาธิมีปัญญามีวิชามีวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะเราจะรู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เราจะสร้างเพื่ออะไร เราจะบากบั่นขวนขวายทำคุณงามความดีหรือเปล่า เราต้องทำไหม ถ้าเราไม่ทำมันก็ เสียเวลาเกิดมาเปล่าเกิดมาไม่ได้อะไรเกิดมาไม่ได้คุณประโยชน์อะไร แก่เพราะกินข้าวเฒ่าเพราะอยู่เมิน ทางเหนือว่าอยู่เมิน แก่เพราะกินข้าวเฒ่าเพราะอยู่นาน แต่แก่ด้วยศีลด้วยธรรมด้วยกรรมฐานด้วยการประพฤติปฏิบัติในการควบคุมกายวาจาใจของเรานี่ให้อยู่ใน ศีลวัตรศีลสิกขาจิตตสิกขาปัญญาสิกขา ถ้าเรามีสิกขาสามนี่เราก็เป็นผู้ที่ตื่น รู้ตื่นรู้เบิกบานรู้ มีความสุขทั้งกลางวันกลางคืนไม่เบื่อไม่หน่ายในการฟังธรรมะไม่เบื่อในกายการประพฤติปฏิบัติไม่เบื่อไม่หน่ายในการดูจิตดูกายนี้ กายเวทนาจิตธรรมนี้ ถ้าเราเบื่อหน่ายมันก็จ่อไปในความง่วงเหงาเฮานอนเสื่องซึม เบลอไปหมดนะแต่ครูบาอาจารย์ บางองค์ก็ไป กินกาแฟไปก็ทำให้ ได้ช่วงคราวออกไปก็เป็นเหมือนเดิม แต่กาแฟมันก็ใช้ได้บางช่วงแต่บางช่วงไม่ได้ใช้ได้หมด แต่ถ้ากินมากๆก็เป็นความดันเบาหวานสารพัด แต่เรากินอะไรก็กินให้มันมีประโยชน์ กิน สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ก็เป็นคุณค่ากับร่างกายแต่ถ้าเราไปเสพคุณในสิ่งที่ไม่ดีมันก็ติดจมอยู่ใน สิ่งต่างๆความอบายมุขกันน้ำเน่า เวียนกันดูเวียนกันชมในสังขารร่างกาย ของเน่าของเหม็นเชยชมกันดูไป เอาไปมาก็ตอกกอดกันจมไปใน ความทุกข์ เพราะการประพฤติปฏิบัติของเราต้องตั้งใจ ต้องประพฤติปฏิบัติให้มันอยู่ในกรอบของศีล ของธรรม ทำให้จิตใจให้มันนิ่งให้มันสงบให้ได้ จิตใจมีสมาธิมีปัญญา ถ้าจิตใจไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาไม่มีวิชาไม่มีวิมุตติ มันก็ไม่ถึงสู่มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งไม่เห็นทุกข์ เพราะไม่เห็นทุกข์เลยไม่เห็นธรรม ทุกข์สมุทัยสมุทัยคือการแส่สายหาเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาในกายให้มีขันธ์ห้าขันธ์10ขันธ์20มาทะยานอยากในกามคุณมันก็ จบไม่สวยหรือว่ามันทำให้มันติด เหมือนติดยิ่งกว่าติดตังเมติดยางมะตอย ถ้าคนติดในโลกติดในสังขารร่างกายมันติดหลายภพหลายชาติ ไม่ใช่ติดแค่ชาตินี้ ถ้าเราไม่เห็นคุณค่าของ พรหมจรรย์เราก็ไม่รักษาพรหมจรรย์ไม่ได้ แต่ถ้าเราเห็นคุณค่าของพรหมจรรย์ เราก็เห็นการประพฤติบัติเพื่อความหลุดพ้นเพื่อความออกจาก ราคะกายเบาจิตเบา มีวิมุตติมี วิมุตติญาณทัศนะปัญญาญาณญาณอย่างรู้ว่าเราเกิดมาเพื่อเกื้อกูลเพื่อช่วยเหลือเราเนี่ยไฟไหม้หัวเราจะไปปัดผู้อื่นไม่ได้ เพราะการกระทำทุกอย่างมันอยู่ที่กาย ถ้ากายเรา มีศีล ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่ ทำกรรมให้ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม คือว่ากายกรรมสาม วจีไม่พูด เท็จไม่พูดหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ วจีสี่ มโนกรรมสามคือว่าไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ของอื่น ไม่พยาบาทเบียดเบียน ไม่เห็นผิดตามครรลองของธรรมนี้3ข้อสุดท้ายนี้ ถ้าเราเชื่อในคำสั่งสอนพุทธเจ้าเราจะมีความเพียร กล้าทั้งกลางวันกลางคืนไม่หลับไม่เคลิบเคลิ้มไม่ หลงไหลใฝ่ฝัน ไปตามหนังตามละครตามสิ่งที่โลกโลกเขาติด หลงแสงสีหลงละครก็ไม่ต่างจากหลงหลอดไฟหลงแสงสีต่างๆมันเหมือนสัตว์ ทั้งหลายที่มันมอมเมาแต่สัตว์ทั้งหลายมันก็ยังมอมเมายังไม่มอมเมาเหล้าอะไรมันยังเลือกกินแต่คนนี่มันเมาในร่างกายไม่พอต้องเอาสิ่ง มอมเมามาให้มันเสพยาอียาไอเหล้าบุหรี่อะไรต่างๆ ทำให้ ร่างกายทรุดโทรมเป็นโรคมะเร็งเป็นโรคปอดเป็นโรค เบาหวานความดันโรคตับ แข็งมั่งสารพัด โรคต่างๆมันเตรียมอุบัติมาแล้ว โรค ต่างๆที่มันรอ โรค โควิด 2019 โควิด มันก็ 2019 มันก็มาแต่ว่ามันจะมีโรคใหม่ๆอุบัติ โรคมะเร็งเบาหวานเป็นโรคประจำแต่โรคที่เราต้องสู้ต่อไปก็โรคนี้โรคความรักความโลภความโกรธความหลงต้องสู้ไปถือว่าต้องใจ ภาวนาตั้งใจเรียนรู้ศึกษาให้มันอยู่เป็น อยู่ไม่ให้มันฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมไม่ให้มีโทสะโมหะคอยดูกาย ดูวาจาดูใจของเราเนี่ยให้กายวาจาใจอยู่ของศีลของธรรมของกรรมฐานเราก็จะเป็นผู้ที่ ห่างไกลจากความหลงโลก ถ้าหลงโลกก็หลง ตัวเองถ้าเราไม่หลงตัวเองก็ไม่หลงโลก เพราะคนหลงเป็นตัวที่มันครอบงำทุกอย่าง อวิชชาเนี่ยอวิชชาความมืดบอด มืดบอดใน สิ่งต่างๆมืดบอดใน ความรักโลภโกรธหลง รักมากก็ทุกข์มาก หลงมากโกรธมากก็ทุกข์มาก ฉะนั้นการปฏิบัติของเราพยายาม สร้างศรัทธามันเกิดขึ้นสร้าง สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องสัมมาทิฏฐิมรรคมีองค์8สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องด้านปรัชญาโดยตรง สัมมาทิฏฐิความดำริออกจากกาม ในตัวปัญญาเพื่อจะรักษาศีลวาจาเราชอบ การทำการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบ ตัวรักษาศีล เพียรชอบเพียรเจริญสติเจริญจิตให้มันไม่ให้จิตหลงไป ในสิ่งต่างๆ เจริญจิตให้มันมีศีลสมาธิมีปัญญาให้จิตเราเสพคุ้นในศีลสมาธิปัญญามีการสุตตามยปัญญาภาวนามยปัญญาจินนามยปัญญา ให้เราเสพคุ้นประจำเราเป็นผู้ที่ ไม่เบื่อไม่หน่ายในการสร้างบุญญาบารมี เพราะคนทุกคนมันหลงมาก หลงมากมาย อย่างกลุ่มเรามี100 กว่าคนแต่มาประมาณ 10% ก็ยังดี เพราะการมาแล้วเพื่อจะให้เรา มาเรียนรู้กาย เรียนรู้เวทนา เรียนรู้จิต เรียนรู้ธรรม ทำให้ยิ่ง เป็นธรรมให้ยิ่ง เพราะสังขารร่างกายของเราไม่เที่ยงแท้แน่นอน พุทธเจ้าถึงตรัสบอกว่าพาราหเวปัญจกันธาขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อ พาราหโรจะบุคโลบุคคลและเป็นผู้แบกของหนักพาไป พารานานังดุขังโลเกการแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก พาลานิเคปนังสุขังการสลัดของหนัก ทิ้งลงเสียเป็นความสุข นิขีปิตวังคารุงคารังพระอริยเจ้า สลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้ว อันยังพลังอนาหิดียะ ทั้งไม่หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีก สมุลลังกันหังอภยหะก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งราก นิชาโตปรินิพุตโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ เหมือนพระพุทธเจ้าท่านดับสนิทซึ่งราคะโทสะโมหะ แต่เรายังแบกขันธ์อยู่ แบก เวทนา แบกสัญญา สังขารวิญญาณอยู่มันไปไหนไม่ได้ ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติเราต้องพยายามทำทุกวัน วันไหนไม่ทำไม่ได้กราบพระ ไม่ได้ไหว้พระ ไม่ได้ แผ่เมตตา พยายามแผ่เมตตา พยายามเจริญเมตตาภาวนาทุกวัน เจริญเมตตา พรหมวิหารสี่เมตตา กรุณาช่วยเหลือ มุทิตาพอยินดี พอยินดีที่เขาได้ดีไม่อิจฉาริษยา อุเบกขา คือว่าปล่อยวางเฉยต่อ อารมณ์ภาษาที่มันไม่ดีทำให้เรา ตกไปจมในอบายภูมิ ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติของเราต้องทำ เป็นวสีเป็นความชำนาญ เป็นวสีเป็นความชำนาญ เป็น สิ่งที่มีความสุขมีความสบายใจทั้งปัจจุบันและอนาคต เพราะอดีต ส่งผลปัจจุบัน ปัจจุบันส่งผลอนาคต จะดี จะชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำก็อยู่ทำตัวนะ เราทำตัวให้มันดี มันก็จะดี มีศีลมีธรรมมีกรรมฐาน ฉะนั้นการปฏิบัติของเราก็ต้องทำ ทุกวันทุกวัน เพียรสร้างเหมือนน้ำหยด หยดทวงแต่หยด มันก็เป็นสายน้ำเป็นแม่น้ำไหลสู่ ท้องทะเลมหาสมุทรพระนิพพานฉันใดก็ฉันนั้น การประพฤติปฏิบัติของเรา เราต้องเจริญศีลสมาธิปัญญา เจริญธรรมกรรมฐานให้ถึงพร้อม วันนี้เราท่านหลายก็พร้อมเพียงกันมาสวดมนต์แผ่เมตตา ฟังเทศน์ฟังธรรมจึงน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำได้ สร้างขึ้นมาในอดีตจนถึงปัจจุบันจงแผ่ไปให้บิดา มารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน หากท่านอะไรเหล่านั้นมีความทุกข์ มีความเดือดร้อนอยู่ก็ขอให้พ้นไกลเสียจากความทุกข์ความเดือดร้อนนั้น ถ้ามีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนานบุญกุศล ที่เราท่านอะไรพร้อมเพรียงกันมาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญ อ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัยจงเป็นภวะเดชะ เป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดี คิดสิ่งใดที่ถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกตามขอสิ่งนั้น ผลนั้นจงสำเร็จโดยพลันจงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติได้ซึ่งอายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ